สู้เห็นยังกัน
เล่นเกมสั่งหมอ
เถาะนี่บันเด้งว่านี่อ๋อโอ้ ตกเบิดเถาะตก
อะไรถอย
บะเถาะเอ้ยปันแล้วดิ
ไอ้สแตล
ไอ้สนิมขี้
ฟังเลย เบิ่งลูกปืน
ลูกปืนเต็ดโอเค เคใส่น้ำมันบนลูกปืนนึง
โอ้ กระมอแล้ว10 20กว่าปี อ๋อเฮ้ยนะ ประคันอะไรเออ
โอ้กล้วยพวกเรา
ของเลยใช่ไหม
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม
ใช่ปะ
รัดน้ำนี่ใช่ไหม
จักสั่งอย่าง
ไอ้ตอกนึงเด็ด
ดูเป็นต่อ
ตอกแค่นั้นหรอ
ดูเป็นต่อขอปัจจัยยื
เจ๊
ขี้อันนี้พาเบรกชิมแล้วเหรอ
กีบึงหมอกีพะเบกแตรน
เออเนี่ย ลือง่าย
จางไอ้ลือก็เฮ้ย
เบรกกูยิง หยัดกองกูนะ
แอบเสียงแตะ
บอกจีกว่าหน้าบอกจี
บอกวางเกลา
อ๋อ
ซาโซ่ยิงชิมแล้ว
กี่ไปใส่โซ่เนาะ
นี่เขาเบาะยิงเบาะกี่ไอ้กองเกลาไม่ยันเอามังกระดงกี่
ใส่โซ่โด อันไหนวะ
กี่เขาตะเกียบอันนี้เบาะกี่มือกระดง
อ๋อ
นะ
แล้ว
นี่นะ
ตู้กระดงอังตู้ฮะ
บึงกีมุดตรงอะไร
โอ้ย ก็ออกไป
อ๋อ
เอามาที่
ไอ้กงก็ต้องเออ
กวางเกลา
กองเกลา
ตรงละวะเออ
แล้วซ่อ
ที่ นั่นไหนก็พอดีใส่
ใส่โด
ซ่อมได้ปะล่ะ
บ่ยากบ่ยาก
ไม่อยากซ่อมเลยเนาะ
เอา
เบิ่งนี่ก็หมดกี่เบิ่งนี่ ก็เสียง ก็เดียว อือ
เจ๊
เอ้ย
ก็ให้ตื่น
ใส่มุดงอันไหนวะ อ๋อ หี อันไหนฮะเนาะ
มอ
เกือบมองเอง
ไปออ
แวน
นี่
ตัวนั้นนะ
หีกูตั้งไหนฮะ
ไปดิ่งเด็
นี่ นี่
อหย่างสั่ง
อ๋อ
โอ้
โหหน้าตัวมุ้ย
นี่นี่ไอ้
หน้าตัวมุ้ยอ๋อ
นี่
เยอะกี่จะน่ากี่
อันนี้นัดเพื่อนัดยึดตะกายิงอีตะเก
หี
กี้ไอ้ตะเกเอลิตาไหนวะน่ะ
ตาดึงกันไหนวะ
ตาจะต่อวะ
เอ๊ะตัวดกเลยฮะกี่
กี้
sana nhung
แล้วเลยจ้ะ นะ ไปเลย
โอ้ยเบิ่งโซ่มันหยอดน้ำกรดหยอดน้ำกรด หยอด
โอ้บ้ากระดงอ่ะไอ้งู
มาหมุด
เมื่อกี้
ไอ้บอกหลอยวงใส่น็อตในยวง
สวัสดีครับน้องเคนครับ
นี่กันน็อตเมื่อกี้
อ่า
เลยไอ้
ซ่อมจักรยาน
อ๋อ
นี่น็อตลองในยวง
นี่ลองมาตัว
ไอ้ก็เบื่อกล่ำ
ได้ดิ
ที่
ที่ได้นับต่อ
เอาต่อ
อ๋อตอนก็ใช่ว่ะเดินได้บุญต่อหนึ่ง โอ้ไปจักรยานจูน้อง
เบียร์จริงไหม
จุนเลย
จูท่านแม่น้อง
เขาเยอะหนึ่งเลยนะ
อ๋อจีโชว์เลยโอ้
ดีครับครับน้องเคนครับผมสวัสดีครับผม
ไอ้ที่เดินเรากินอะไรกันบอล
ปืน
สวัสดีครับ2 ล้านท่านนะครับผม คือโบ
เอ๊ะเราโยงไอ้กี่จ้องเราโยงดิเออแล้วก็ปันนู้น
สบายดีทุกคนครับสวัสดีครับป้ามาดีครับผม
พอหมอกับเคยยอดมาเนาะ ละเลย
คืออยู่อันนี้รถคืออยู่
หัดยอดนื้อมุงน้ำมันกี่ จำยัง
โอ้ก็เทเองก็
จำเตียนเตียเลย
<laughs>
ไอ้ปลึง
พอหมอก็หัดตัวลื่นๆนึง สิว่ากูคัดได้เลย
พี่น้องสร้าง จมกันเองนะครับผม อันนี้ซ่อมเปลี่ยนยางนี่ไหมครับผม
กูเช่น ทำนั่นได้ตังเบิ่งไงสวยเตียนั่น
แล้วต้องกินแน่นเลย
ยาง ไหม ยางในไหม
ฮินั่นเลยฮิ
นางกินแน่น
เบิ่งว่าเขาจะเอาบื้นเลยนี่ตัวนี้ตัวนี้
มันเวทจะดื่ม
เย้
ไอ้บืนกลัว
น็อตไปกงกระน้องน็อตกงกระน้องไหน
มันมีแล้วนี่นะข้างใน
ใช่ไหม
เอาเนี่ยทางไหน
เออ
เน่
ถูกไหม
เลยจัง
ฮิเอากินเลยเอากี่
ฮะแน่
เอากินเอากินหมดหมดกี่
ฮะแน่เกิดเบิกหลำทางไหน
ฮะ เอา
จะมาจังชันตัวนึงมินเยอะไหน
<laughs>
น่ะ
ฮิฮิหมดกี่
สายบูท
ฮิหลบบอกแล้วเลย
ซ่อมได้วะล่ะ
ฮิฮิหมดกี่
บิงบอก
อันหมดกี่หมด
หมดแล้วที ขาตังน้ำไม่ใส่อ่ะ
ขดันเกิด
ฮิแกเหรอ
ขาตั้งอ่ะ
ที่ไปเป็นแน่น
เข้ามาแล้วกดไลค์กดเลยไปแน่ได้ครับผม
ตรงนี้มันต้องขัดตัง
วันนี้
วิแอร์
ใช่ครับไอ้น้องเคนวันนี้
นี่ลุด
ครึ้มหมดเลยเนี่ยฟ้าอู้อู้แล้ว
หรือว่า
อ๋อ
เนี่ย เมฆเต็มเลยเนี่ย
เอ๊ะ ปัน
สมมติเป็นแค่ไอเตือนดิ
ปันกี่ยวง
นี่ใช่
ฮะ
เฮ้ยคันทางไงเดี๋ยวอันไหนยวง
ฮะน่ะ
นี่เอา
อาจสิเป็นเสียงอัน
เออกินกัน อังกันง หายใจคันกันงนี่
ต่างประเทศนะครับผม
กรอบด้วย
ภาษาพื้นบ้านนะครับ ชินเก่งจัง น้องลูกใครอ๋อ คนนี้
เออ มัดต่อ
<laughs> ชื่อเงาะกับชินครับผม เป็นลูกพี่ลูกน้องกันครับญาติๆห่างๆครับ ห่างหลายกิโลอยู่ <laughs>
อันนี้ใครนั่นล่ะ
โอ้ยยางทำไมมันอ่อนอย่างนี้เนี่ย
ใจเย็น
ยินอะไรตู่
แต่ยกล้อบึงอยู่
เฮ้ยทำไมเป็นมันต้องมีแหวนก่อนสินั่นน่ะตัวนั่นน่ะ
รอพี่พัก
โซ่ผมมูดขี้โซ่ของมันมาน่ากี่ละ
เออนะ
โอ้ย <laughs> โซ่บ่เข่าเลยพี่น้อง
จิจิ
เอา
จิ
อ๋อ
เออ น้ำมันเครื่องอะย้อนหน่อยมั้ย
ใจเย็นใจเย็น
โอ้
<laughs>
ใจเย็นครับใจเย็น ตังซูนยงบึงงึพี่
ทั้งศูนย์
กระสุนได้นะระดับแน่นี่
บึงกีโกนาโกนี้กี
อ๋อ สองคนนี่แหละครับผมไอคนเสื้อขาวชื่อเงาะครับ ป้าน่าจะรู้จัก
ทำ ดู ฮัลโหล ข้าวนังเปียไง
อะไรก็ต้องเลย
ไอ้ตรงอันนี้
กงปะต้อง
กงบงลอกโคตร
เอ้ย
อืม ก็กิน
อันนี้สิไล่สดจะช่วงซ่อมอย่างเดียวนะครับพี่น้องครับผม ก็สิ <laughs> มาตอนน้องมาถึงบันไดไอ้แน่
ตลอดยุ่งตังซูยุ่ง
ได้เบาตอนกวยตะโก้เนาะมาใส่
ใน อันนั้นเลยขาตั้งเนี่ยมอแน่แน่มอเนี่ยคะแนน
กระตั้งมันหัก
ไม่ใส่ขาตั้งบ่
เอออะไรเดี๋ยว
ต้องแล้ว
เออ
ซอยเย็นเลยมั้ง
โอ้ย ปกติทางปลา
เปิดให้ฟัง
อันนี้บุอันซ่อมจักรยานนะครับผม <laughs>
มอไซค์ยังไม่เสร็จรับงานอื่น
เก็บรูปไว้แต่ในเครื่องหาไม่พบแล้วอ๋อครับป้าครับผม ไม่เป็นไรครับ วันนี้อ้วนมากเลยไม่อยากอันนั้นเท่าไหร่ <laughs> โอ้เจ๋า นี่ครับผมเซอร์ฟี่เนาะ <laughs> เห็นว่า นี่ครับผมกำลังซ่อมอยู่นะครับผม
Nanti
ก็
Ayo lagi
วันนี้ก็เนี่ย
อันแน่นี่ แล้วก็โดดดันโดดนึ่ง
ดีเจซ่อมไม่เป็นครับผมมาควบคุมเฉยๆครับ <laughs> เดี๋ยวให้ดูต่อครับผมดูต่อแล้วกัน
คันมึง
นะ
อีคันจริงตัว
เอ๊ะไป
จะคันล็อกมั้งเหรอ
ขอบคุณครับป้าครับผมขอบคุณครับผม
คัน
น้องเคน ยังอยู่ไหมเนี่ยน้องเคนอยู่ไหมเนี่ย
เอ้ย คันล็อกโดดเอง
เต็ด
อี
เป็นไงบ้างทางสุพรรณฝนตกไหม
ยกทางมา อ๋อ
ทางราชบุรีฝนตกไหมครับป้าครับผม เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดเลิฟให้หน่อยนะครับผม
คันล็อกโดดเฮ้ย
เตะพวง
เอาเข้าไปเอา
ขัดเลยนี่
ทำยวงตัวจ้ะ
ปล่อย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  <laughs> นี่
เอาคัน
อ๋อ สบายดีครับบ่าวออมครับผมสบายดีครับผม วันนี้โปร่งอ๋อโปร่ง โอ้ อันนี้มื้อนี้มาซ่อมจักรยานครับบ่าวออมครับผม บ่มีหยัง
โอ้ ไอเป็นละติ
นี่
แอะน้ำมันเครื่องโยยาใส่
น้ำมันเครื่องยอดโซ่ อุ้ยคือน้ำมันเครื่องมันดำหมดแล้วนั่นน่ะ ไอ้ เฮ้ย โซ่เอ้ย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 โอ้
ใส่กี่
เดี๋ยว
อ๋อ
เบิ่งพี่น้องน้ำมันเครื่องเพิ่นน่ะ ดำบันทานน่ะ <laughs>
เพราะ
โอ้ย
ตัวเบ๊ะว่าสนองกี่
<laughs> อือหือ นี่ครับ
อาทิตย์จะอยู่เลย
ครูใส่กระโปรงปั่นเราก็ตัด <laughs> ยิงแต่ไปยิงจะได้ นี่ลูกปืนแน่นึงเนี่ยยอดเขาตรงกระปุกเนี่ย
เปลี่ยน
เสร็จไหม เสร็จยัง เรียบร้อยแล้วป่ะ
แค่นี้แหละ
เอาขึ้นลองปั่นดูดิ
ปัน
เบิ้งตัวปัน
เพลิงจะปั่น เออว่ะ
ดูใส่ข้างในจังนะ ยกลอยยีก็มันบุดละพอ เอาแต่เขา
ไปเลย แล้ว
โอ้โห
มันอ่ะบึ้งตัวด้วย
เสือเบาะกระติดอะไรยุดเบาะย่วงทีเบาะยุดทีจ้ะ
ต้องใส่มา หยุด เบาะในพีนตู้เบาะกระโดดตู้
เอาเบาะพีน
ดูเบาะอะไร ใส่เลยต้องใส่
ทำไม่ค่อยหน่อยทำไม่ค่อยหน่อย
ดอทอันนั้นมัน
ไอ้น้ำมันใส่กี่เลยก็บื้นเลย
หากี่ยันนะ หนักกว่านั้นนะ
บ่ได้รถไหน
อย่างนั้นบ่ออมแนวบ่เห็นบ่ทันเลยเมื่อกี้ อ่านบ่ทัน
นี่บ่
ไอ้มุนล็อกว่ากี่ล็อกกว่าไหน
อ่านบ่ทัน อ่านบ่ทันบ่ออมเมื่อกี้
อ๋อ
สิปั่นไปสวนยางบ่แล้ว สิปั่นไปฮอดอยู่บ่30กิโลน่ะ ค่อยสิบ่ได้หุ่นดีบ่
อ๋อ ปั่นฮอด
<laughs> ซ่อมไว้ซื่อๆเนี่ยซ่อมไว้ปั่นไปโรงเรียนไปนาไปสวนนี่แหละใกล้ๆบ้านนี่แหละ เพราะว่าสวนยางมันอยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณ30กว่ากิโลนะคงปั่นบ่ฮอดดอก
ยันยังปั่นเลย
ฮ่าๆๆซั่น สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
อ๋อต้องอ่ะ
ผมมองไม่ชัดเลยครับผมเมื่อกี้ จำชื่อไม่ได้ <laughs> เฒ่าแล้วสายตาบ่ดี <laughs>
เดี๋ยวดู
อ๋อคนรักกินนะครับผมสวัสดีครับเจ้าของบ้านครับผม สวัสดีครับผม นี่ครับอุ้ย มือเอ้ย <laughs> เรียบร้อยแล้วครับผมเหลือใส่
นะ ตามปะ มาbilang
สวัสดีรอบบ้านค่ะจากคนรักกินนะครับผม
ต่อขนาด
อันนี้ก็ซ่อมเรียบร้อยแล้วครับผมจะ
ไอ้เบอร์สี่จ้ะ บักเบอร์สี่
เปลี่ยนบล็อกครับอันนี้น่ะตะกร้า ส่งหัวใจบวกๆมาให้ครับผมกับ อันหัวใจ Wi-Fi นะครับผมหรืออย่างนั้นผมไม่แน่ใจตัวไหน สวัสดีครับพี่เจเอครับผมพี่เจเอของมาถึงแล้วนะพี่ ผมได้รับแล้วครับผมขอบคุณมากๆพี่ครับผมสำหรับ ปลาตากแห้งนะครับผมขอบคุณพี่เจเอครับผม ยืนรอที่หน้าประตู
เด้ต้องมองกระดูก
อ๋อ
นี่ต้องนั่ง
ครับ เซลฟี่
นี่วันนี้
<laughs> เดี๋ยวก่อนครับว่าเดี๋ยว จะให้ชมการถอดเบาะก่อนครับ <laughs>
รถแรงๆกับ น้ำมือกี้
อืม
บืน
เบอร์มอกี้
อืม
เบอร์แม่เบอร์ 12เนอะ
พี่ พอดีมาส่งช่วง
2 หรือ 14
10 โมงอ่ะพี่เจเอ๋
2
อ๋อ
พอดีของมาส่งช่วง10 โมงครับผม สวัสดีคนรักกินครับจากพี่เจเอ๋ครับผม
ยางแบนเลย
เออ
เดินมา
อายสอกยางแบนเลย
สูบเติ้ลมาดิ
โอ้พี่ชินหนักเท่าไหร่รู้เปล่า
80
85 กิโล
86
งัดเลย
86
มอ
โอ้โห
โอ้
งัดทะบืน
ใส่แน่ใส่ต่อดำเจ้า
เอาละเฮ้ยโอ้ยนี่นี่นี่ดามยาว
ดูตัวนั้นกันน้ำมัน อ๋ออีดำยาวกู อี
นะ
เย่ <laughs> สวัสดีครับคุณจินตนาจากพี่จ่าเอนะครับผมทักทายป้ามารีนะครับผม
มักเตือนบ่บอกแน่มักเตือนไปปักเจเต
กันมา เสื้อรถท่านจะเบาะสีคิวรถ
13คือ
นี่บอกนี่ปรากฏนี่
นี่
จะบอกดีจะลมโรย
อันนี้เป็นโครงมอเตอร์ไซค์ที่กำลังจะซ่อมขึ้นนะครับผม
จีเจ้าไปจูนอ
บุ้ง โครงมอเตอร์ไซค์กำลังซ่อมขึ้นนะครับ
ให้ไอ้เจียว
แต่เครื่องก็อันนั้นไปเรียบร้อยแล้วครับผม สวัสดีครับอานิรุตครับผมจากพี่เจเอนะครับผม
ยังมันดูกันมั้ง
ก็สวัสดีน้องจอนนะครับ พี่เจเอสวัสดีน้องจอนครับผม สวัสดีครับบ่าวออมครับผม สวัสดีจ้าเกษมครับผมครับสวัสดีครับผม
โอ้ปันนังแน่เบอร์หมอจบไหม
เบอร์ 13
สาม เออ
คือ
โบ
โอ้โหพี่น้องเอ้ยสนิมกินหมดแล้วรถ <laughs> เนี่ยว่าเก็บมาจากกุด้วยครับเนี่ย
โอ้
เก็บมาแล้วมาอ่านมาโมไหมครับผมมา modify ไหม
เอา
สวัสดีกับ FC ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาเยี่ยมมาชมมาให้กำลังใจนะครับผมขอบคุณมากๆครับผม เข้ามาแล้วก็กดไลค์กด love ให้หน่อยนะครับผม
จุกล้องไหม
เอาคิดได้แล้วบ่ โอ้โห
ตู้
<laughs> อันนี้เป็นเกมโชว์ช้างขี่จักรยานครับผม <laughs>
อี
อ๋อ
อ๋อ ปะต้องดี
ไอ้แต่
ตรงsangดู อันเย่ละตรงsang nhung là cái khăn ซุป
ไม่อันนั้นนะ ลูกสูบมันนะ
ไปแล้ว
โทรตาม ป้าสารีบุตรอ๋อครับผม
กรอบรถ กรอบรถ
ตอนนี้ก็เหลือใส่ตะกร้าก็เสร็จใช่ไหม ใส่ตะกร้าหนึ่งก็เสร็จแล้วครับผมก็คือ
แต่ไม่มีสายยึด จบ
เดี๋ยวใส่ตะกร้าก่อนตัว โอ้พี่น้องเอ้ยเบิ่งคนนั่ง สุดยอดเลยเนี่ย <laughs>
โอ้ ฮัลโหล ฮัลโหลเฮ้ยได้ อ๋อ
คือโตเฮ้
เอามันมียางในเหมือนอันนั้นนะบอลนี้นะบ่
ฮะ
ไอ้มียางในเหมือนไม่มีไส้ไก่เหมือนแต่ก่อนบ่ ฮะ
มันมีที่ไขออกอยู่ แต่นี่มีมาแถมให้
ฮะชิน
มอง
ไอ้ปกติไส้ไก่นะตังลูกก็จักรยาน
เออใส่ไก่มา
ฮะ
ใส่ไก่มา
เฮ้ยก็ไส้ไก่สิหยอง จักรยานมันต้องมีไส้ไก่แต่ก่อนอ่ะ
แตกใส่ยวงคือขั้นมา
โอ้พี่น้องอัน ทุกอย่างมันเปลี่ยนใหม่หมดเลยเนาะแต่ก่อนนั่นต้องมีไส้ไก่ใส่น้ำนะครับผม
ที่ก้อนนักยี่ว่ะ
เดี๋ยวนี้บ่ได้นะครับผมบ่ได้ใส่ไส้ไก่แล้ว
แต่กอบรอไอ้ลีกอบรอแน่วะ
ตอนนี้นะ
กอบ
พี่น้องอาจจะฟังบ่เข้าใจนะครับผมเป็นภาษาพื้นบ้านนะครับผม ซึ่ง กะ
นี่ก็นี่ก็กดแต่นี่
ผมฟังเข้าใจอยู่แต่ว่า
ใจ
พี่น้องหลายๆคนอาจสิบ่เข้าใจว่าเราเว้าหยังกันแน่สินะ
ตุก
ฮะ
เป็นภาษาพื้นบ้านทางบ้านผมนะครับผม ส่วนมากเขาจะเว้าเป็นภาษาส่วยกันเนาะหรือภาษากุยนะครับผม แล้วก็สิเว้า สำเนียงออกบางเทื่อก็สิเว้าบางบ้านข้างๆก็สิหมู่บ้านข้างๆก็สิเว้าเป็นภาษาเขมรนะครับผมพอแล้วพอแล้ว
โอ้
เออ
บูเลยขนาด
โอ้ยบลาเลยนะ
นี่เสร็จแล้วใส่ตะกร้าเฝ้าเสียน่ะ
ในหกเหลี่ยมนี่ กี่ประจเดือนเนาะ
เล็ก
ถ่ายคลิปอยู่ ไอ้บุ้งอยู่นู่นนะ
ไอ้บิ
ฮ่าฮ่าฮ่า
คุณยายมูตื่น
เขาเรียกว่ามั้ง
ส่งรูปมาอยู่
หกเหลี่ยมด้วย
รูปใน YouTube นี่มันส่งไม่ได้นะป้า
แต่คุณตอกเลี้ยไป
นี่ตั้งอะไรอยู่
ในมันไม่เหมือนในเฟซนะครับผมมันส่งไม่ได้ครับผม คือมันไม่สามารถจะส่งได้แบบนั้นนะครับผม ถ้าส่งเป็นก็จะเป็นแต่พวกอีโมจิพวกนี้ที่มันเป็นอยู่ในนั้นแล้วส่งได้ครับแต่ว่าถ้าเป็นรูปแบบนั้นจะส่งไม่ได้นะครับผม
เขาเรียกเบอร์มา
เอาหม้อข้างในปกติในจอยเล่นจะกอมันนะฮะ
ก็บอกว่ามันหักไง
แล้วจะแขวนไว้ยังไงตะกร้ามันก็ต้องมีตัวนั่นน่ะค้ำไว้สิ
ไม่รู้พี่สิน
จะใส่ยังไง <laughs> มันใส่ไม่ได้เชน
ห่วง
มันต้องมีเหล็กขึ้นมาตรงนี้ค้ำไว้ โอ้ยใส่ตะกร้าใส่นั่นสิคักโพดแล้วเบรกไหนมันก็ติดเบรกด้วยนะ
ไป
เท้า
ไปดู
โอ้พี่น้อง บอกแล้วก็มึนอีก <laughs>
ยานี่นะ สายเก็บให้เบิ่งนะ
สร้างโอ้สร้างรถลม
สางมันเถา ซ่อมบ่ได้ดอก
นี่ครับ สวัสดี พี่เจเอครับทางบ้านเป็นไงบ้างครับพี่ฝนตกบ้างไหมครับผม
เดินเดิน
แต่ทางนี้ผมเพิ่งได้กรีดยางเมื่อคืนเองฝนไม่ตกนะครับ เมื่อคืนไม่ใช่ไม่ตกหรอกมันตกแล้วมัน ช่วงที่ไปกรีดมันไม่ตกหลังจากนั้นก็ตกครับผม
มาก็ดอง
เบรกก็ไม่มี แม่นครับโอ้พี่จะเอสังเกตเห็นอยู่ <laughs> เบรกไม่มีจริงๆครับ <laughs>
เสร็จแล้วนี่ โอ้ไปว่าคัน
โอ้ย
เอ้าดึง
สวัสดีครับผม
เสือตะกลาตีใช่ไหม
ผู้ใดเนี่ย
อี คันลองวะ
ผมแนมไปเห็นนะครับพี่น้องครับผม
ขันมั่ง
นี่คันนี้
สวัสดีครับโค้ชอหย่างนะ
เดี๋ยวนี้
แนมบ่ชัดครับเพราะว่า
เออ
เฒ่าแล้วสายตาบ่ดี <laughs> ตอนหน้าเทิน
ที่ อ๋อ
โอ้ยตะกาเว้ย พะบืน
แค่นั้นวุ่นตัว เฮ้ย
บ่มาว่าแฮนั้นอันนี้
ตรองนี่
สนใจซ่อมมาซ่อมได้เด้อ
ครับ
สวัสดีครับโค้ชครับผมจากพี่เจเอนะครับผม <laughs> สวัสดีครับขอบคุณครับผม ที่เข้ามาเยี่ยมมาชมมาให้กำลังใจนะครับผมขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณหลายๆด้วยครับผมที่เข้ามาเยี่ยมมาชมให้กำลังใจกันนะครับผม
ขนาดกี่ว่า มุดดูก็มุดนี่ก็ไม่
จูงกะแซมไซครับผมภาษาทางบ้านนะครับผม หรือที่ว่าสวัสดีนะครับผม
โอ้
อ๋อ จะเอชาแนลสวัสดี
แต่ละหัว
เจ๊
ค่ะจากอันโค้ดอันนั้นนะครับผม
เจือ
ครับ ใต้กันแจมาเดอะลุกเลย
หรือเจ๊เลยเจ๊รับ
เบื้องโซ่
ขึ้นมา
หรือจีนั่นกินละ เจ๊ไปเจ๊รับ
เสร็จแล้วครับพี่น้องครับผมเรียบร้อย
ปักตาก็ไปดิ้งใส่
เรียบร้อยแล้วครับผม ใส่มาเบโกชิ
จี
เดี๋ยวเท่าเนย
เนาะ
อะไรนั่นเนี่ย
เดี๋ยวมาเสียเดี๋ยวขี้อันเดอร์
ดักง้อยดักง้อย
เดี๋ยวง่อยเลย
อ๋อนายนะ
จิต เอาขวดกรอกเอาเนาะ ตกปลาไม่ได้เลยอ๋อตกปลาไม่ได้มาพี่เอ๋ อ๋อ ครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม โอเคเนาะครับผมกะ โจขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผมเพราะว่าซ่อมรถเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับ ช่างชิ้นครับผม มานอนอยู่นี่หมดมือหมดคืนนั่นแหละสร้างนี่ก็ได้ครับผม กะ หิวข้าวแต่ไม่มีข้าวกับข้าวครับ <laughs> มา น้องเขตมาบ้านพี่มาเดี๋ยวพอดีพี่เอ๋ฝากปลามาจะทอดให้กินเนี่ย <laughs> โอเคเนาะ กะขอจบเพียงแค่นี้ครับผมขอบคุณ ทุกคนด้วยครับผมที่เขามาเบิ่งมาชมครับผมกะ ขอบคุณหลายๆครับผมก็ขอสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมโอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับผมบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ ไกลไกลไกล <laughs> โอเคครับบ๊ายบายครับผมขอบคุณครับผมเดี๋ยวมื้ออื่นสิขึ้นไหมครับผม สิไปขึ้นอยู่เขื่อนครับ เดี๋ยวผมสิไปไลฟ์สดอยู่เขื่อนในเบิงช่วง ประมาณเกือบเที่ยงแล้วนะครับผมโอเคนะครับผมบ๊ายบายครับ